สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการ Ape Talk EP นี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ในวันที่ 13 กรกฎาคม ปี 2024 ก่อนจะเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักของเราขอโฆษณาแป๊บหนึ่ง Weller PX ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเป็นแบรนด์เสื้อผ้าของ Weller Tactical มีเสื้อเท่ๆ หมวกเท่ๆ ให้พวกเราหาซื้อได้แล้วตอนนี้ มีพร้อมให้คุณซื้อทั้งออนไลน์และ onsite
เวเลอร์ PX จากเวเลอร์แทคติคอล
เป็นเหตุการณ์ที่โดนัลด์ทรัมป์ผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากำลังปราศรัยหาเสียงอยู่ที่เมืองบัตเลอร์ รัฐเพนซิลเวเนีย ในขณะที่กำลังปราศรัยอยู่ในพื้นที่สาธารณะได้มีเสียงปืนเกิดขึ้น แล้วก็กระสุนได้เฉี่ยวใบหูของโดนัลด์ทรัมป์ไป หลังจากนั้นมีผู้เสียชีวิตจากการยิง 1 ราย เจ้าที่หน่วยอารักขาประธานาธิบดี หรือว่า US Secret Service ได้ทำการตอบโต้เหตุการณ์นั้นทำให้ผู้ก่อเหตุ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุจำนวน1คนนั่นก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ช็อกโลก เป็นเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ เหตุการณ์นี้ครับก็มีข้อสันนิษฐานมากมายเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุ อาจจะเป็นกลุ่มแนวคิดทางการเมืองที่เป็นหัวรุนแรง อาจจะเป็นผู้ที่มีเหตุโกรธเคืองกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นการส่วนตัว หรืออาจจะเป็นกลุ่มที่มีอุดมการณ์สุดโต่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านศาสนาด้านอะไรก็แล้วแต่ หรือประเด็นเรื่อง mental health เรื่องของคนวิกลจริตก็ไม่สามารถตัดประเด็นได้ อาจจะเป็นการก่อการร้ายหรือไม่ หรืออาจจะเป็นอิทธิพลจาก hate speech และก็หลายๆ คนก็ยังเชื่อในทฤษฎีสมคบคิดจัดฉากหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ยังต้องเป็นการค้นหาความจริงกันต่อไป เรามาดูพื้นที่เกิดเหตุ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ open area หรือว่าพื้นที่เปิดตรงเนี้ยนะครับ ถือว่าเป็นงานยากของงานอารักขาเลย การควบคุมบุคคลเข้าออก ถือว่าเป็นโจทย์ยากมากนำไปสู่เรื่องของสถานการณ์ที่คาดเดาได้ยาก นั่นก็คือใช้คำว่างานยาก ผมเองครับในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าของ US Secret Service เคยอบรม International Program ของ Secret Service มา 2 หลักสูตร 2 courses ทั้งหลักสูตรระดับขั้นพื้นฐาน แล้วก็หลักสูตรระดับขั้นก้าวหน้า ก็จะวิเคราะห์ในมุมของทางยุทธวิธี ในเหตุการณ์พยายามลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขอแบ่งเป็นไทม์ไลน์แล้วกันก่อนขณะหลังนะครับ ก่อนเกิดเหตุนะครับ ตรงนี้ในมุมของนักอารักขาบุคคลสำคัญ ก็จะมีคำพูดที่บอกว่าการอารักขาที่แท้จริงคือการปฏิบัติของส่วนล่วงหน้าก่อนการทำงานส่วน Advance Party เนี่ยหรือว่าส่วนล่วงหน้าเนี่ยที่จะ provide ความปลอดภัยทั้งหมดทั้งปวง การวิเคราะห์พื้นที่การประเมินภัยคุกคาม แล้วก็การจัดการภัยคุกคามที่ประเมินไว้เนี่ยส่วนล่วงหน้าเป็นงานที่สำคัญมาก และอย่างที่บอกไป ตรงนี้เป็น public area เป็นพื้นที่เปิดมันจัดการยากนะครับการที่จะทำให้ทุกอย่างความเสี่ยงเหลือศูนย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายสุดๆไปเลย เพราะฉะนั้นมาตรการด้านการ วางแผนก่อนที่จะถึงวันงานเนี่ยเป็นภาระงานที่หนักหนาของทีมอารักขามากๆเลย มีงานทั้งด้านการข่าวกรอง เรื่องของ intelligence gathering เรื่องของการใช้มาตรการทางด้านข้อมูลข่าวสารทั้งหมดทั้งปวงเพื่อที่จะระบุภัยคุกคามที่เป็นไปได้ แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็วางมาตรการในการตอบสนอง ซึ่งผมเชื่อว่าเขาก็ ทำในส่วนนี้อย่างเต็มที่เหมือนกัน แต่ก็อย่างที่บอกไปครับ เป็นพื้นที่เปิดเนาะการจัดการคนอาจจะไม่ได้100%เรื่องของมาตรการในการป้องกัน หรือว่า protective measure ต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่ามันต้องมี multi layer deployment หรือว่าการวางกำลังในการป้องกันในหลายระยะ มีทั้งส่วนที่เป็นเจ้าที่บังคับใช้กฎหมาย law enforcement ของทางพื้นที่ตรงนั้นเอง มีทั้งหน่วยพิเศษต่างๆ หน่วยตอบโต้เหตุ หน่วยแพทย์ฉุกเฉินต่างๆ รวมทั้งทีมของ Secret Service เอง ต้องใช้ทุกส่วนงานร่วมกันทำงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการป้องกันที่สูงที่สุด ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องทำ จากภาพที่เกิดขึ้นก็เชื่อว่าเขาก็พยายามจัดการตรงนี้ให้ดีที่สุด ก่อนเกิดเหตุทำได้ดีครับ เรื่องของ pre planning เนาะ การวางแผนก่อนที่จะปฏิบัติการ ทั้งการสำรวจเส้นทาง การทำเส้นทางนั้นให้ปลอดภัย หรือว่าการ sweep ทำให้เส้นทางนั้นน่ะเคลียร์ ไม่มีการวางกำลังกองกำลังที่จะลอบสังหาร ไม่มีการวางระเบิดในเส้นทางที่จะอพยพ แล้วก็อพยพไปไหน อพยพไปในพื้นที่ที่ปลอดภัย หรือว่าที่เราจะเรียกว่า safe haven เนาะ จากพื้นที่ที่แถลงข่าว ก็จะต้องมีเส้นทางที่สำหรับการอพยพ แล้วก็ไปสู่ยานพาหนะหรือสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับตัว VIP เป็นสิ่งที่ต้องทำก่อน ก็จะเห็นว่าเหตุมันก็เกิดขึ้น ตรงนี้ถ้าจะมองถึงจุดที่พัฒนาได้อีก หรือว่าจุดที่ยังไม่สมบูรณ์ก็คือเรื่องของการสกรีนคนเข้าไปสู่งาน มามองถึงเรื่องของขณะเกิดเหตุมั่ง การตอบสนองเหตุเมื่อมีเสียงปืนเกิดขึ้นแล้ว วิธีคิดของ Secret Service ก็จะมีmotto ที่บอกว่า maximum to the protectee minimum to the problem เขาจะทำทุกอย่างให้มากที่สุดกับคนที่เขาอารักขาอยู่ แล้วเขาจะทำทุกอย่างให้น้อยที่สุดกับปัญหาที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างครับ อย่างเช่น ณ ตรงนั้นมีมือปืน 4-5 คนปรากฏตัวขึ้น มีระเบิดอยู่ 5 ลูก งานของ Secret Service ไม่ได้หมายความว่าจะต้องกู้ระเบิดทั้ง 5 ลูกนั้น หรือจัดการมือปืนที่ปรากฏขึ้นทั้งหมดทุกคน นั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้น เขาจะ minimum กับปัญหา แต่เขาจะ maximum กับ ตัว protectee หรือว่าคนที่เขาคุ้มครองอยู่ ต่อให้ระเบิดนั้น ไม่สามารถกู้ได้ ต่อให้มือปืนนั้นไม่สามารถจัดการได้ แต่ตัวคนที่เขาคุ้มครองอยู่เนี่ยสามารถ evacuation หรือว่าอพยพหลบหนีไปอย่างปลอดภัย ถือว่างานของ Secret Service สำเร็จแล้ว ถ้าจะวิเคราะห์เฉพาะการให้ความปลอดภัยตัว VIP ผมก็มองว่าทำได้ดีในเรื่องของการทำให้คนที่เขาคุ้มครองอยู่ปลอดภัย เมื่อมีการยิงเกิดขึ้นนะกลไก sound off cover evac ก็เป็นไปตามโปรโตคอล เป็นไปตามมาตรการการปฏิบัติของเขา sound off เพื่อแจ้งว่ามีภัยคุกคามอะไรเกิดขึ้น cover คุ้มครองตัว VIP เราก็จะเห็นว่ามนุษย์ที่เป็นใส่สูทดำอะรุม ห่อตัวทรัมป์ไว้เป็น bullet catcher เป็นตัวดักกระสุนให้ แล้วก็หาจังหวะเพื่อที่จะนำตัวทรัมป์ออกไปนอกพื้นที่ ตรงนี้ก็ถือว่าเขาทำได้ดี การที่จะตัดสินใจอพยพ VP ออกไป หรือการจัดการเหตุที่เกิดขึ้นนั้นกลไกสำคัญอย่างยิ่งก็คือเรื่องของ communication การสื่อสารในภาวะวิกฤต การที่จะระบุทิศทางของภัยคุกคาม การที่จะตอบโต้ตัวภัยคุกคามที่ปรากฏตรงนี้ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพ ใช้เวลาสั้นมากสำหรับการตอบสนองของทีม Counter Sniper หรือว่าทีมที่ ต่อต้านการซุ่มยิงตัว Counter Sniper ของ US Secret Service ก็ได้ทำการตอบโต้ไปยังผู้ก่อเหตุได้ทันควัน มาตรการต่อไปก็เป็นเรื่องของการอพยพหลบหนี เรื่องของ evacuation ก็สามารถนำตัวทรัมป์ไปอย่างพื้นที่ปลอดภัยได้ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามมาตรฐาน อีกมาตรการหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเลย อาจไม่ใช่หน้าที่โดยตรงของ Secret Service แต่ก็เป็นหน้าที่ของ Law Enforcement ของพื้นที่ตรงนั้นในเรื่องของการจัดการฝูงชน Crowd Control ตรงนั้นนะครับ การมีเสียงปืนดังขึ้นเนาะแน่นอนครับ ความ panic ความ สับสนอลหม่านมันจะเกิดขึ้นแน่นอน การที่จะมีผู้บาดเจ็บเกิดขึ้นเพิ่มจากการวิ่งชนกันสะดุดล้มเหยียบกัน แล้วก็เกิดอันตรายเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็ถือว่าตามรายงานนะครับ ไม่มีเหตุซ้ำซ้อนตรงนี้ ก็ต้องชมเขาว่าทำได้ดีในระดับหนึ่ง มาตรการหลังเกิดเหตุล่ะ มันควรจะมีอะไรต่อจากนั้น แน่นอนครับ เรื่องของ investigation หรือว่าการสืบสวนหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่ามันคืออะไร ตรงนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะต้องประสานงานกันเรื่องของข้อมูลข่าวสาร เพื่อที่จะสรุปเรื่องนี้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ก็จะเป็นภาระงานที่จะเกิดขึ้นต่อ เรื่องของ public communication หรือการสื่อสารต่อสังคม แน่นอนครับ การออก official statement หรือการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของส่วนที่เกี่ยวข้อง จะเป็นการสร้างความกระจ่าง สร้างความชัดเจนให้กับสังคม เพื่อป้องกันการสื่อสารที่ผิดพลาด การกระจายตัวของ fake news หรือว่าอะไรก็ตามที่จะทำให้เกิดความวุ่นวายต่อสังคมต่อไป การที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาอัปเดตเรื่องข้อเท็จจริงต่างๆ ผลการสืบสวน ผลการติดตามที่มันเกิดขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นการลดการสื่อสารที่นำไปสู่ความวุ่นวายให้กับสังคมได้ แล้วก็เรื่องของการทบทวนหลังการปฏิบัติ เรื่องของการ after action review เพื่อที่จะระบุข้อผิดพลาดต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วนำไปสู่การศึกษาเรียนรู้ร่วมกันพัฒนาไปสู่รูปแบบการฝึกเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีก โดยสรุปเลยใช้คำว่ามีเรื่องที่ทำได้ดี แล้วก็มีเรื่องที่น่ากังวล มาตรการในการจัดการก่อนที่จะเริ่มงานตรงนี้มองว่าเรื่องการข่าวกรองเนี่ยไม่ชนะ มาตรการเรื่องการระบุภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้น การอนุมานเหตุการณ์ที่เป็น scenario ที่จะเกิดขึ้นได้ตรงนี้ผมมองว่ายังทำได้ไม่ดีพอ การตรวจอาวุธ การสกรีนบุคคลที่เข้าไปสู่งานแถลงข่าว งานปราศรัยหาเสียง ตรงนี้ยังทำไม่ดีพอ แต่สิ่งที่ทำได้ดีครับก็ต้องชื่นชมความกล้าหาญของเจ้าที่ US Secret Service ที่ตอบสนองเหตุตามมาตรฐานวิชาชีพของตนเอง ตามขีดความสามารถของตนเอง แล้วก็ทำให้งานของ Secret Service นั้นสำเร็จก็คือตัว VP ที่ปกป้องอยู่ปลอดภัย ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาชื่นชมกันได้ เพราะฉะนั้นในภาพรวมๆ ผมแกะในสิ่งที่เรียกว่า Key Consideration หรือว่าข้อพิจารณาสำคัญออกมาเป็น 4 เรื่อง เรื่องแรกเรื่องของ การประสานงานของหน่วยงานทั้งหมดที่ร่วมงานกันในพื้นที่ coordination of multi agency เนาะการที่จะทำให้อีเวนต์หนึ่งปลอดภัยเนี่ยไม่ใช่ภาระงานของหน่วยงานใดหน่วยงานเดียว มันเป็นเรื่องของการร่วมมือกันในหลากหลาย layer เรื่องของการ preparedness for multi scenarios หรือว่าการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันมี scenario อะไรบ้างที่มันจะเกิดขึ้นบ้างจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องวิเคราะห์และหาทางรับมือกับทุกความเป็นไปได้ เรื่องของ use of technology หรือว่าการใช้เทคโนโลยีเป็นแต้มต่อเป็นคานงัดให้เกิดความได้เปรียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ face recognition เรื่องของมาตรการด้านการเฝ้าตรวจ การใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆเนี่ยในการระบุตัวในการตรวจจับการพกพาอาวุธต่างๆ ตรงนี้คิดว่าคงจะต้องพัฒนากันนำเทคโนโลยีพวกนี้มาใช้กันอีกเยอะ เชื่อว่ามันจะช่วยลดภาระงานให้กับมนุษย์ได้มาก แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Public แล้วก็ Media Management ในการจัดการสื่อแล้วก็ความรู้สึกของสาธารณะ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ทุกๆ incident ทุกๆเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ การจัดการตรงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสมรภูมิ หากชนะในการปฏิบัติแต่ในสมรภูมิสื่อในสนามรบแห่งนี้แพ้ก็ถือว่าเสียหาย เรามาดูผลกระทบกันครับว่าเหตุเนี้ยส่งผลกระทบอะไรบ้าง ในมิติของด้านการเมือง แน่นอนครับ รัฐบาลของโจไบเดนรัฐบาลของดิโมแครตก็คงจะต้องเสียเสถียรภาพแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวโจไบเดนเองก็ออกมาให้แถลงข่าวในคืนวันนั้นเลย ก็บอกว่า grateful เนาะหรือว่ายินดีที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปลอดภัยในเรื่องของ international relationship หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีแน่นอนครับผู้นำในประเทศต่างๆเนี่ยก็จะต้องออกมาแสดงทัศนะต่อเหตุการณ์นี้ ทุก movement ทุกการขยับตัวทุกคำสัมภาษณ์ของผู้นำในระดับโลกต่างๆ ที่จะต้องเกิดขึ้นเนี่ยนั่นส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเมืองแน่นอน ประเด็นทางด้านสังคมครับส่งผลกระทบอะไร บรรยากาศของความกลัวมันก็จะต้องเกิดขึ้น บุคคลระดับอดีตบุรุษหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกายังไม่ปลอดภัย มันก็หมายความว่ามนุษย์ทุกคนก็ไม่ปลอดภัยเช่นกัน เรื่องของสื่อครับ ตรงนี้ครับ fake news หรือว่าการสื่อสารข้อมูลที่ผิดพลาด การนำเสนอข้อมูลที่วิเคราะห์ไปตามเรื่องตามราวเนี่ยนำไปสู่ปัญหาความวุ่นวายในสังคมได้แน่นอน ประเด็นเรื่อง social movement หรือว่าการเคลื่อนไหวของขบวนการคิดต่างๆ ทางสังคม มันก็จะต้องมี movement ในหลายๆกลุ่มครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมีกลุ่มของที่ต้องการควบคุมอาวุธปืน กลุ่มการ control กลุ่มที่ต้องการยกประเด็นเรื่อง mental health เรื่องของภาวะคนที่มีอาการป่วยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเยอะมาก ประเด็นตรงนี้ผมว่าโดนหยิบยกขึ้นมาคุย เรื่องของ political reform หรือว่าการเรียกร้องในการปฏิรูปรูปแบบการเมืองต่างๆก็จะเกิดขึ้น ด้านสังคมก็จะมีเรื่องมาตรการในการรักษาความปลอดภัย ในเมื่อมีเหตุต่อบุคคลสำคัญของประเทศแบบนี้มาตรการต่างๆก็ถูกยกระดับ เมื่อมาตรการต่างถูกยกระดับอาจจะเป็นมาตรการในการสืบสวน มาตรการในการเฝ้าระวัง ในการเข้าถึงข้อมูลบุคคล มาตรการในการควบคุม การเคลื่อนที่การตรวจค้นต่างๆ อาจจะเข้มข้นขึ้น ตรงนี้ก็จะกระทบสิทธิ์ของประชาชนอีก แล้วก็เหตุการณ์เนี้ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ดังระดับประเทศเนาะ สิ่งที่เป็น national trauma สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าบาดแผลของประวัติศาสตร์ทางการเมือง มันก็จะส่งผลกระทบเกิดการสะสมความเครียดเกิดบรรยากาศความกดดันให้กับสังคมเพิ่มขึ้นไปอีก ด้านเศรษฐกิจล่ะครับ แน่นอนครับ business confidence หรือว่าความเชื่อมั่นในทางการประกอบกิจการต่างๆ ก็ต้อง drop ลง เรื่องของการตอบสนองของตัวตลาดหุ้นตลาดทุนต่างๆ มันก็ต้องมีผลตามมาแน่นอน แล้วก็อย่างที่บอกไปครับมาตรการทางด้านความมั่นคงปลอดภัยต่างๆ มันถูกยกขึ้น มันก็คืองบประมาณ มันก็จะนับเป็นการสูญเสียทางเศรษฐกิจเช่นกันแทนที่เงินงบประมาณก็จะไปทำอย่างอื่น เพื่อการพัฒนามันก็ต้องมาถูกใช้ในการ ยกระดับมาตรการความปลอดภัย ก็ถือว่าเป็นความสูญเสียทางเศรษฐกิจในรูปแบบหนึ่ง นั่นก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากกระสุนนัดนั้นที่เฉี่ยวหูโดนัลด์ทรัมป์ท่านผู้ชมล่ะครับ มองว่าเรื่องนี้มีมุมมองไหนที่สามารถวิเคราะห์ร่วมกันได้ มีตรงไหนที่สามารถแลกเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นในทิศทางของสาเหตุผลกระทบ หรือบทเรียนทางยุทธวิธี คอมเมนต์ได้เลยนะครับ พูดคุยกันผ่านช่องทางของเรา นั่นอาจจะเป็นการสร้างองค์ความรู้ร่วมกัน หากท่านผู้ชมมองว่าคอนเทนต์แบบนี้มีประโยชน์ ท่านสามารถช่วยเราได้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราผลิตผลงานแบบนี้ไปเรื่อยๆ นั่นก็ถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมเป็นจุดเล็ก ๆ ที่สามารถทำให้สังคมปลอดภัย ทำสังคมให้ปลอดภัยไปด้วยกันครับ Make the world a safer place.